หนึ่งสองสาม อุ้ย โอ้โห ไม่ทันครับทุกคน โอ้โหมันรู้ตัว แล้วมาแล้วโอ้ โอ้ใหญ่ครับผม โอ้โหปึ๊บ โอ้ ใหญ่อีกแล้วพี่น้อง อันนี้เชือกตึงอีกแล้วว่ะทุกคน เอาอีกแล้ว ตึงไม่น้อยนี่ โอ้เชือกตึงอีกแล้วพี่น้อง จุงกระอเมบาบงครุเคลียครับสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ผจญภัยที่บ้านนอกพามาหาปลาไหลครับผม เอ่อจาก เอ่อคอมเมนต์ที่แล้วที่ผมตอบ เอฟ ซี ไปนะครับผมว่า วันนี้ผมจะพามาหาปลาไหลรูสำแขน <laughs> หมายนี้ผมได้มาจากเอ่อน้องชายของพี่เขยผมนะครับเมื่อวานเขาไปช่วยเทปูน แต่เขาก็บอกว่าเขามาหาหมายเนี่ย เจอหอยปังเยอะแล้วก็มีรูปลาไหลใหญ่ๆเยอะนะครับผมก็มาเจอมาหาก็ มันเป็นคลองจะขั้นขั้นขั้นนะครับแต่ว่ามันมีหิน นะครับหินค่อนข้างจะเยอะ บางช่วงมันก็เป็นตลิ่งชันอย่างเงี้ยผมเหมือนกรุงเทพเลย ตลิ่งชันนี่แต่ผมก็มามาดูก็เจอหนึ่งสองสามสี่สี่รูนะครับผมแต่ว่าผมจะใส่แค่สามอีรูนี้ก็มันเล็กไปครับแต่บางรูมันใหญ่อยู่นะแต่ว่ามัน มีหินอ่ะมันแหย่ไปแล้วมัน มันจะโดนหินนะมันแหย่ยากผมเลยบางรูก็เลยจะไม่แหย่นะครับผมมีรูใหญ่ๆทรงคืออยู่ มีรูหายใจมานิดนึงโผล่มานิดนึงนะครับแต่ว่าผมก็เลยเอา นิ้วนิ้วแทรกไปโอ้โหรูเบลเลอร์เหมือนกันนะนะแต่ไม่รู้ว่าสามแขนหรือเปล่านะครับผมแต่ก็ใหญ่พอสมควรเดี๋ยวเราไปใส่รูแรกก่อนเลยครับไปครับผมไปดูรูแรกครับ อันนี้ก็รูหนึ่งนะผมแต่ว่ามันเหมือนมันจะ วิ่งไปทางนู้นนะแล้วมันเป็นหินมันอันนี้ยาก นี่ครับดูที่ผมจะใส่ นี่ข้างหน้านี่ครับผมนี่ครับ ดูอันแรกอันนี้ครับผม เป็นยังไงเนาะโอ้อันนี้เชือกหย่อนครับผม เนี่ยไม่กินครับ อันนี้ที่มันบอกเป็นหินนะนี่ โอ้ไม่เข้าเลยครับผม แย่ไม่เข้าเลยเป็นหินครับ หินเป็นชั้นๆเหมือนหินอ่อนนะครับ แย่ไม่เข้าไม่เป็นไรไม่กินไม่เป็นไรครับ โอ้ยเนี่ย เป็นตะลิงครับแบบนี้ครับ อันนี้ใส่สามอันนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจุย เฮ้ยมีเชือกตึงว่ะเฮ้ย เชือกตึงเชือกตึงทุกคน อันนี้ก็ตึง เอา เฮ้ยนี่ตึงนี่ตึง แต่ไม่รู้ติดหรือเปล่าครับ เฮ้ยอันนี้ก็ตึงพี่น้อง นี่แหละ อันนี้ไม่ตึงครับ ควรที่ตึงก่อน เออ <laughs> ดึงมาอีกแล้วดึงมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ดึงอีกแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าไอ้สองรูนี้รูเดียวกันหรือเปล่า ตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับก็อยู่ใกล้กันเลยครับ ที่ว่าตึงเนี่ย เก็บไปแป๊บหนึ่งครับ ชิป ดูนี่ก่อนครับ ตึงนะครับผม ผมจะดึงหนึ่งสองสามได้ดึงนะครับผมจะไม่เล่นจังหวะเขาครับดีกว่าเบ็ดขาดเบ็ดงอนะครับผม หนึ่งสองสาม อุ้ย โอ้โห ไม่ทันครับทุกคน โอ้โหมันรู้ตัว โอ้โหงานเข้าครับ อือตึงเปี้ยเลยโอ้โหช่วยกูหน่อย หับเฮ้ยหับเฮ้ย ต้องดีดแล้วครับผม ปอด มาแล้วมาแล้ว มานิดนึงครับผม โอ้โหงานเข้าครับ โอ้โห ถึงแล้วเหรอ อึ๊บ อือหือ ไม่มาครับผม ตัวใหญ่หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ คราวที่แล้วบิด คลิปก่อนนู่น ติดล่างไม้โอ้มาแล้ว โอ้ใสสวยพี่น้อง ใสสวยใสสวย ไม่ มาแล้วครับเต็มเลยครับ โอ้โหอย่าหลุดอย่าหลุด ขอเคลียร์ก่อน ขอแพ้ก่อนครับ เบ็ดใช้เป็นเบอร์สี่นะครับผม เชือก เบอร์เบอร์สิบสี่ไม่สิบสี่ไม่สิบหกก็สิบแปดนะครับ จำไม่ได้ นะครับ เขียนไว้ที่ข้างถุงอยู่ เอาละ เหยียบเลยครับ โอ้ ในลึกพอสมควรครับผม นี่ครับสองรูนี้ครับ นี่รูหนึ่งนี่รูหนึ่งครับ โผล่รูมานิดเดียวครับผม <laughs> เย่เลยครับ เอา นี่นะครับผม หั่นเป็นชิ้นๆ เอา ไม่เยยากจัง เดี๋ยวสักครู่นะครับ สักครู่สักครู่ ไม่อยากทำไอ้นี่เลยครับ มีน้ำพุ่งอยู่ไหมนะ รูมันเลียดอย่างนี้ครับ โอ้ยไม่รู้ปลาไหลตื่นหรอครับ เย่ยากแล้วมันต้องโกยนิดนึงกลัวปลาไหลตื่นครับ ไม่กล้าเย่ดังครับ เออได้แล้วครับผม อ่ะ ได้ลึกแค่นี้ครับ ลองว่าปลาไหลเขาจะกินไหม ครับดูต่อไปครับผม อยู่นี่รูปักใหญ่เลยครับผม เดี๋ยวไม่ได้หาเลยครับข้างบนครับเห็นอันนี้ปุ๊บรีบมาหย่อนเลย เดี๋ยวขอแทงดูเนื้อรูก่อนว่าไปทางไหนครับ ไปทางนี้ครับผม อาจจะเป็นรูเดียวกันก็ได้นะครับผม สองรูนี้นะครับ ไม่ใช่อาจจะเป็นตัวเดียวกันนะครับผมไม่ใช่รูเดียวกัน คนละรูแต่ตัวเดียวกันครับภาวนาให้ คนละตัวนะ พอดูสวยทั้งคู่เลยครับ ยี่ หากิ่งมะพร้าวไม่เจอครับต้นมะพร้าวไม่เจอ ถ้าได้เป็นกิ่งมะพร้าวนี่ ก้านมะพร้าวนี่โอ้โหใหญ่ง่ายมากครับ กิ่งเขาอ่อนแล้วก็แข็งแรงครับ เอาละ เย่แล้วครับ ได้แค่นี้ครับผม อ่า โอเค โอเคครับผม ไป เดี๋ยวมารอติดตามผลงานครับเดี๋ยวหาเพิ่มครับ เอาเบ็ดมาหลายอยู่ อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ พักเบรกกินข้าวครับ ตอนนี้เที่ยงครึ่ง เที่ยงสามสามครับผม พักเบรกกินข้าวตรงนี้ผมใส่ ข้างคลองนะใส่หนึ่ง สองสามนู่นอันนี้สามเพิ่งใส่เสร็จตะกี้นี่ครับเดี๋ยวรู้สึกหิวครับผม เลยขอกินข้าวก่อน เอาข้าวกับหมูทอดครับหมู ซื้อมาก็เอาเป็นเหยื่อ ล่อปลาไหลนี่ครับแต่ว่าซื้อมาเยอะร้อยหนึ่ง ก็เลยแบ่งเอามาทอดครับ สาธุโมเดอร์แต่ยายเด้อโมซีบานกวนเจ้าเด้อกวนเจ้าโรซีสวัสวะเด้อสาธุ ลืมเลย ว่าเจ้าที่เจ้าทางครับ อืม อร่อยครับผม อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลากู้เบ็ดแล้วนะครับประมาณบ่ายสองแล้วมั้งนะครับผม เดี๋ยวเราจะกู้ตั้งแต่จุดที่เราใส่เริ่มแรกนะครับแล้วค่อยไปกู้อันสุดท้ายเพราะว่า ทิ้งเวลาให้เขาได้ ได้ปลาไหลมากินเหยื่อนะครับแต่ว่าหมายนี้บอกเลยว่าปลาไหลเยอะมาก เยอะจริงๆครับเพราะว่าผมสอบถามแล้วไม่มีใครกล้าเข้ามาช็อตนะเพราะว่า เขาขี่รถเข้าออกตลอดเวลาครับแล้วก็ชาวบ้านเขาช่วยกันดูนะครับผม ส่วนจะกินหรือไม่กินอันนี้อีกเรื่องนึงครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ตรงนู้นประมาณสี่ห้าอันมันมีอยู่รูนึงอันที่ผมว่ารูใหญ่ๆตอนตอนแรกอ่ะ มันมีสามรูใกล้กัน เออมีสองรูใกล้กันผมใส่ไป ใส่ไปปุ๊บมันยังไม่กินผมก็ไปแหวกดูอีกตรงใกล้ ต้นอะไรไม่รู้มีรูนึง ผมก็ใส่เข้าไปครับสามรูเลยตรงนั้นใกล้ๆกันน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับผม น่าจะเป็นตัวเดียวกัน หรือไม่ก็คนละตัวแต่ว่าใส่ไปแล้วสามอันต้องลุ้นว่าจะถูกไหมนะครับผม มันสามสี่ห้าอันตรงนู้นนะตรงแรก แล้วก็ ถัดลงมาอีกประมาณสองสามอันครับสองอันตรงนี้อีกห้าอันเอ้ยสามอัน อ่าประมาณสิบอันนะครับใส่ประมาณสิบคันนะ มีเวลาอีกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงครับ เดี๋ยวจะหาใส่ทิ้งไว้ครับผม แล้วก็ พักเหนื่อยแป๊บนึง เดี๋ยวก็จะไป ดูเบ็ดตามที่ที่ใส่ไว้ครับผม อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลากู้เบ็ดแล้วนะครับประมาณบ่ายสองแล้วมั้งนะครับผม เดี๋ยวเราจะกู้ตั้งแต่จุดที่เราใส่เริ่มแรกนะครับแล้วค่อยไปกู้อันสุดท้ายเพราะว่า ทิ้งเวลาให้เขาได้ ได้ปลาไหลมากินเหยื่อนะครับแต่ว่าหมายนี้บอกเลยว่าปลาไหลเยอะมาก เยอะจริงๆครับเพราะว่าผมสอบถามแล้วไม่มีใครกล้าเข้ามาช็อตนะเพราะว่า เขาขี่รถเข้าออกตลอดเวลาครับแล้วก็ชาวบ้านเขาช่วยกันดูนะครับผม ส่วนจะกินหรือไม่กินอันนี้อีกเรื่องนึงครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมโอเคครับ ดูอันแรกอันนี้ครับผม เป็นยังไงเนาะโอ้อันนี้เชือกหย่อนครับผม เนี่ยไม่กินครับ อันนี้ที่มันบอกเป็นหินนะนี่ โอ้ไม่เข้าเลยครับผม เย่ไม่เข้าเลยเป็นหินครับ หินเป็นชั้นๆเหมือนหินอ่อนนะครับ เย่ไม่เข้าไม่เป็นไรไม่กินไม่เป็นไรครับ โอ้ยเนี่ย เป็นตะลิงครับแบบนี้ครับ อันนี้ใส่สามอันนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจุย ไม่มีเชือกตึงว่ะเฮ้ย เชือกตึงเชือกตึงทุกคน อันนี้ก็ตึง เฮ้ยนี่ตึงนี่ตึง แต่ไม่รู้ติดหรือเปล่าครับ เฮ้ยอันนี้ก็ตึงพี่น้อง นี่ล่ะ อันนี้ไม่ตึงครับ ควรที่ตึงก่อน เออ <laughs> ดึงไปอีกแล้วดึงไปอีกแล้วพี่น้อง โอ้ดึงอีกแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าไอ้สองรูนี้รูเดียวกันหรือเปล่า ตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับเราอยู่ใกล้กันเลยครับ ที่ว่าตึงเนี่ย เก็บไปแป๊บหนึ่งครับ ชิป ดูนี่ก่อนครับ ตึงนะครับผม ผมจะดึงหนึ่งสองสามได้ดึงนะครับผมจะไม่เล่นจังหวะเขาครับดีกลัวเบ็ดขาดเบ็ดงอนะครับผม หนึ่งสองสาม อุ้ย โอ้โห ไม่ทันครับทุกคน โอ้โหมันรู้ตัว โอ้โหงานเข้าครับ อือตึงเปี้ยเลยโอ้โหช่วยกูหน่อย หับเฮ้ยหับเฮ้ย ต้องดีดแล้วครับผม ปอด มาแล้วมาแล้ว มานิดนึงครับผม โอ้โหงานเข้าครับ โอ้โห ถึงแล้วเหรอ อึ๊บ อือหือ ไม่มาครับผม ตัวใหญ่หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ คราวที่แล้วบิด คลิปก่อนนู่น ติดล่างไม้โอ้มาแล้ว โอ้ใสสวยพี่น้อง ใสสวยใสสวย ไม่ มาแล้วครับเต็มเลยครับ โอ้โหอย่าหลุดอย่าหลุดขอเคลียร์ก่อน ขอแพ็กก่อนครับ นี่ครับผม มาดูเต็มนี้ครับ มันตึงนะผม เอานี้ก่อน เดี๋ยวแถมดึงด้วยต่างหาก เอาละ หนึ่งสองสาม อุ้ย อุ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้ใหญ่ครับผม โอ้โห โอ้ยโคตรใหญ่เลยพี่น้อง ปาด โอ้โหมาแล้วรูใหญ่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับอยู่ติดกันเลยครับ โอ้โห อู้ตัวปลาไหลของจริงครับผม ล้างก่อนครับโอ้โห สองตัวนี้ก็ หลายขีดแล้วนะพี่น้องตัวโตตัวที่สองครับใหญ่มากเลยครับ โอ้ โอเค นี่ก่อน ไปดูตรงนี้ครับ ตรงนี้รูเดียวกันนะผมใส่ไว้ ครับผม เฮ้ยเฮ้ยนี่ตึงเว้ย เอาดึงไปแล้วครับดึงไปแล้วครับ ดึงไปแล้วครับน่าจะรูเดียวกันนะพี่น้อง ผมครั้งแรกผมใส่แค่อันเดียว ทีนี้มันไม่ยอมกินสักทีครับ ผมก็เลยทิ่มลงไปเอาเหยื่อแย่ลงไปครับแล้วก็ เอาน้ำนี่ละกรองลงไปครับเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่ข้างในแรกมันแห้งหมดเลยแล้วนี่ล่ะ อันนี้ไม่กิน อ๋อคนละตัวหรือเปล่าครับคนละตัวครับ อ่ะเดี๋ยวจะการดูนี้ครับผม โอ้มันหมาน หมานครับผม ไม่สามตัวแล้วครับ ตึ้ง โอ้สู้ครับ โอ้ โอ้งานเข้า งานเข้าครับ <laughs> มันดึงนะครับมันดึงสู้ครับ อู้ กลางจรอและแรง เฮ้ยปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้วเอ้ยได้ผลไหมดีแล้วได้ผลครับ โอ้ ใสสวยพี่น้อง นึกว่ารัวตัวเล็กครับอือหือ โอ้หมายนี้สวยๆทั้งนั้นเลยครับปลาไหล เป็นไงพี่น้องสามแต้มแล้ว โอ้โหความจริงมันมีอีก มีอีกแต้มหนึ่งนะเออดูอีกหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับแต่ผมเข้าไปไม่ได้เข้าไปนิดนึงหมูมดแดงเต็มเลยครับผม รังมดแดงอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ตัวน่าจะเท่ากันนี่แหละพี่น้อง สุดยอดโคตรหมาน อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นก็อีกประมาณ หกเจ็ดหลังครับผม ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะอย่างต่ำนะหกเจ็ดหลัง ไปไปครับผมเอาละครับผม ตรวจใส่ตรงนี้อีกสองอันครับ ดูว่าจะกินไหม นะครับผม สามแต้มแล้วครับ แต้มที่สี่อยู่ไหนเอ่ย ใส่อยู่ไหนวะ แต้มที่สี่ ตรงนี้มาโอ้โหต้องใส่เดินดีๆครับ ระวังครับจะตกคลอง <laughs> ใส่มีกองติดตัวด้วย ไหนขวดน้ำ อ๋อขวดน้ำอยู่นี่ครับเฮ้ย โอ้ย ขวดน้ำมันลงรูพี่น้อง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วพี่น้อง นี่ เฮ้ย เฮ้ย หลุดหรือเปล่าครับโอ้ปล่อยครับ โอ้คันนี้ไม่ได้พี่น้อง มันปล่อยครับ ไม่กินครับ เหยื่อหมดครับ โอ้เสียดายครับผม แม่ อ่ะ อะไรไว้นี่ก่อน ตรงนี้อีกครับ โอ้ถือว่าถือว่าหมานอยู่นะพี่น้องมันกินแล้วแต่มันมันมันคายครับเฮ้ยไอ้คันนี้ก็โอ้โห ดึงจมน้ำดิพี่น้องดึงจมมุดมุดไปได้รู้เลยโอ้ โอ้โทรศัพท์ผมจะเปียกไหมเนี่ย กระเป๋าเปียก โอ้ยังไม่เปียกครับ ไปป๊าดน้องดูดิ มุดเข้าไปในรูเลยครับ เอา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 ตึงไหม เฮ้ยตึงว่ะทุกคนตึงนิดนึงเฮ้ยตึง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 คันนี้ไม่หลุดครับ โอ้ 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 สวยอีกแล้วพี่น้อง โอ้คันนี้น่าจะตายเลยครับ โอ้น่าจะกินนานนะพี่น้อง อ่ะมาครับผม ตรงนี้เท่าไหร่วะ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าห้าอันประมาณห้าสี่ห้าอันครับ สี่ห้าคัน โอ้โห คันนี้จมลงไปเลยครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อน คันนี้ล่ะ คันนี้รูใหญ่นะครับผม นะ โอ้โหหนักตึงครับผม สี่แต้มครับ คันนี้นะครับ คันนี้เฮ้ยโอ้โหเชือกเชือกตึงพี่น้อง เชือกมันยาวครับ เชือกมันยาวเชือกมันยาว เฮ้ย เฮ้ยมันปล่อยด้วยวะ เหมือนน้ำมันขยับครับ ปึ๊บ วู้ ได้อีกแล้วพี่น้อง ว้าว โอ้ดูมันหลุดครับดึงออกมาง่ายมากเลย ว้าวเต็มที่ห้าครับผม โอ้โหโคตรปลาไหลครับ โคตรดงปลาไหล โอ้ยห้าแต้มครับผม คัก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 บอพี่น้องเอ้ยสนอมสนอมปรำตู้ให้บลองโปรโอนเอ้ยปรำตู้เฮ้ย แพ็คครับผม ไปครับ โอเคครับผม รูนี้ครับ ดึงจนไอ้นี่ครับ เอ้าโอ้โหดูพี่น้อง หลุดครับผม ดูมันพันดิ พอด อุ้ย นี่จะลองใส่ใหม่มันจะกินไหมฮะ โหมันมันติดจนมันมันมันพันตัวเองครับ <laughs> โอ้ มันมี มีนี่อยู่พี่น้องเดี๋ยวลองว่าเหลืออีกหลายคันครับ เหลืออีกหลายคัน ลองใส่ดูครับเพราะมันมี คันอื่นที่ยังมีเบ็ดอยู่ครับ นี่ คันนี้มีเบ็ดอยู่ แล้วก็เหยื่อ แม่ ผมใส่ทิ้งตั้งนานแล้วนะพี่น้องเป็นชั่วโมงนะครับ โอเค โอ้โห เหนียวเหลือเกิน อือหือ โอ้โหไม่มาเลยเว้ย โอ้โห เอามาแย่อ่อนๆซะหน่อย ไม่มาให้เลยครับ โอ้เสียดายครับผม ดูสองอันนะครับผม อันนี้หลุดเวอร์เลยพันเบ็ดเวอร์เลยครับ อ่าตีน้ำหน่อย โอเคครับผม น่าจะแถวนี้นะพี่น้อง เอากระเป๋าก่อน อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไงขวด ขวดน้ำตรงนี้หนึ่ง สองแล้วก็สามตรงนู้น เท่ากับว่าตรงนี้มีสามมีวันห้าหกอันครับ เฮ้ยอันนี้เชือกตึงอีกแล้วว่ะทุกคน เอาอีกแล้วเชือกตึงอีกแล้วพี่น้อง ยังอยู่ไหม เฮ้ย เฮ้ยหลุดครับผม ไม่เบาจังเลยอ่ะ โอ้หลุดครับ อ้าวเฮ้ย ไม่เป็นเงี้ย เอาไม่หลุดไม่หลุดครับผม เฮ้ยตึงตึง โอ้นึกว่าหลุดครับ โอ้ยมาอีกแล้วตัวที่หกครับ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวใหญ่ไหม โอ้โหสวยอีกแล้วครับผม สวยอีกแล้วพี่น้อง ตัวที่หกครับ โอ้โหกินดีเท่ หมายนี้สุดยอดเลยครับ เดินยากครับ หกแต้มแล้ว รูปลาไหลเยอะเลยนะครับแต่ว่าผมคัดเอาครับ คัดขนาดรูครับ บางรูไม่สวยบางรูใส่ยากผมก็ไม่ใส่ นะครับ เยอะมากเต็มนี่เลยครับ เต็มนี่เลย อ่ะเจอแล้วครับผม เอ ตึงไหมนอนี่ โอ้โหเชือกตึงอีกแล้วพี่น้อง ป๊อด เอ้า ยังไงนี่ เฮ้ย อยู่ไหมโอ้อยู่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  โอ้ยใสสวยใส่ได้ใช้ได้ ไม่ถึงกันเล็กเกินครับ แต้มที่เจ็ดครับผม โอ้ โอ้ เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนพี่น้องโอ้เสียดายรูนี้ครับนี่ครับ โอ้ยสองนิ้วกว่าพี่น้อง หลุดครับผม ใส่แล้วไม่กินครับเจ็บปากครับ โอ้เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวเดี๋ยวไปมายามเออมาซ้ำรอบรอบหน้าเดี๋ยวมาเอารูนี้ครับ อ่ะโอเคครับผมเรียบร้อยครับ เจ็ดแต้มครับผม ถุงแทบแตกครับโอ้โห โคตรโคตรหมานครับผมเดี๋ยว โอ้ยหลุดไปสองครับผม อ่าสองอันครับผม หลุดไปสองอันโอ้เสียดายครับโดยเฉพาะไอ้รูนี้ ข้างหลังผมเนี่ยรูบนโอ้โหเท่านี้เลยครับ ใหญ่อยู่ครับผมเสียดายครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาซ้ำอีกครับแต่ต้องเป็นวันอาทิตย์แบบนี้นะเพราะว่ามันจะได้มีเวลาครับผมเพราะมันระยะทางโคตรไกลเลยครับผมอ่ะโอเคครับผมใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเจ็ดแต้ม สุดยอดเจ็ดแต้มเจ็ดแต้มอื้อหือเจ๋วครับผมไปครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ดงปลาไหลของเท สนอมสนอม